ขอเสียงหน่อยจ้า เฮ้ย
โอ้โหเสียงเซ็กซี่มาก ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวันนะ จนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันถึงจามฮัดเชยฮัดเชยคนบ่นคงไม่ไกลไม่ไกล
ฮัดเชย
อยู่ซอกตรอกไหนทำไมไม่เปิดเผย
อยากเห็นคนที่เฝ้าบนหาอยากเห็นหน้าตาของเขานั้นจังเลย
จะสูงต่ำดำขาวแค่ไหน
จะขี้เหร่รูปหล่อปานใดจะถูกอกถูกใจจะมอบใจให้เลย
ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวันนะ จนไม่มีเวลาทำงานใครบนถึงฉันถึงจาม
ฮัดเชยฮัดเชย
ฮัดเช ย
เฮ้ย มาจ้าถ้าจะให้จับยามสามตา ขอทายใจว่าคงเป็นคุณนารูปหล่อ
หรือไม่ก็คุณพี่เสื้อแดงที่ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ข้างๆสามล้ออะ
หรือจะเป็นคุณพี่เสื้อเขียวพี่มาคนเดียวหรือมีคนคอยรอ
แล้วคุณพี่ที่ใส่เสื้อลายรู้นะคิดอะไรทำไมไม่มาติดต่อ
อยากฝันไปให้ไกลกว่านั้นกะว่าเป็นทหารที่หน้าตาแสนหล่อ
หรือเป็นนะผู้ใหญ่กำนันครูประชาบาลหรือว่าอบต.
ไม่ใช่คสช.เหรอ อาเสียอาตีเท่าแก่โรงสีหรือเท่าแก่โรงปอ
ท้ารถเมล์ลิเกตำรวจต้องมีเงินมาอวดเป็นฮอบเป็นท่อ
จะเป็นใครฉันก็ไม่แคร์ขอให้รักแท้เท่านั้นก็พอ
จะเป็นใคร รีบไปคอกับพอได้เลยอะอย่ามัวนิ่งเฉยฉันนั้นกำลังรอ
มาฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวันนะ จนไม่มีเวลาทำงานใครบนถึงฉันถึงจะมาช่วย
ถึงฉันถึงจำฮัดเชยฮัดเชย
ยังไงยังไง
ฮัดเชย
ฮะฮะฮะ
แม่ เย้ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห น่ารักมาก มาเลย 22 22 23 ปีแล้วมั้งเพลงเนี้ยเนาะ
ใช่เลยพี่
ขอบคุณมากน้องแอร์ก็เก่งมาก ๆ เลย เอ้า แนวทางการดำเนินชีวิตฝากแฟนๆหรีดไว้เลยผ่านทางรายการเราเลยครับ
คนเราไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ว่าถ้าเรามีงานทำนะตั้งใจทำงานเหมือนเราเนี่ยนะคะทำทุกอย่างเลยที่ทำได้นะคะ แล้วก็บางทีเราก็รู้นะว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้มีความสามารถอะไรเยอะ แต่มีความตั้งใจ มันต้องมีความพยายามทำให้ดีที่สุดถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนค่ะ
ว้าว น้อง ๆ ทุกคนสู้นะ ฟังพี่หรีดแล้วสู้ๆ ฝากผลงานเลยค่ะ
ถ้าเร็วๆนี้จะมีผลงานชุดใหม่นะคะ คือเป็นซิงเกิลนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะทยอยออกมาทีละเพลงละเพลงนะคะ ตอนนี้ฝากลิเกด้วยนะคะ คณะจิ้งหรีดขาววงเทวัน ใครที่มีงบไม่เยอะอ่ะเขาสามารถหาจิ้งหรีดขาวได้ คุณมีเท่าไหร่ว่ามาเราเต็มใจที่จะไปแสดงหรือว่าคุณ
นี่ได้ยินยังนี่ได้ยินเขาพูดไหม
<laughs>
แพงมากคณะชายาเรานั่งเงียบอยู่หลายเดือนแล้วเนี่ย
ฝากไปด้วยลิเกคณะจิ้งหรีดขาววงเทวันจะหามีคอน
ติดต่อได้ยังไงอะเฟซบุ๊กอะไรมีด้วยเหรอ
เฟซบุ๊กครับ
ได้หมดเลยอินสตาแกรมหรือจะติดต่อที่พี่เอก็ได้เลย
ครับ มีร้านเสื้อด้วยครับ
ค่ะ มีร้านเช่าชุดด้วยอุ้ยพี่เอช่วยหนูมาหากินมากๆขอบคุณนะคะ
เฮ้ย โหมันแยกร่างยังไงวะจิ้งหรีด
เอ้า วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับน้องสาวที่น่ารักของผมจิ้งหรีดขาววงเทวันครับ
ขอบคุณค่ะ